บอกวันที่ 29
ที่ 20 ครับ สวัสดีครับแม่ครู สวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดี
สวัสดีค่ะ
FC สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ 20 นะคะ 20 กันยา 2568 นะคะ
ครับผม
ก็แม่ครูก็หลังหวยออก กับมีผู้ใดผู้บ่ได้นะคะแต่แม่ครูก็บ่ได้คือกัน
ครับผม
แต่ว่าเฮ็ดเลขคำนวณเบิ่งนะคะ ให้เป็นแนวทางก็มี 4 มี 9 ของเนาะ ของแม่ครูเนาะ มี 4 มี 9 ก็พากันไปซื้อซะ
ครับผม
49 ก็ซื้อ ว่าของเสี่ยจวนมา มาหยังก่อ ของเสี่ยจวนมา 9 กับมา 7 แม่ครูก็ดึงใส่
มา 7 ครับผม
97 97 94 นะคะ
ปู่กับพยายามบอกลูกบอกหลานนี่ สี่มา สี่มา สี่มาดาม
สี่มาดาม บ่ให้เขียนภาษาไทย เขียนเลข 4 ไว้หน้า เห็นว่ามันออก 46 เนาะ
ครับ
646 บัดนี้ให้รถพ่อเขียดบักแอไปเติมก่อน 40 บาท ค่ารถพ่อเขียดบักแอ 640 อยู่ท้ายนะ
ครับผม
นี่ล่ะค่ะ คือ แล้วก็รถจิมก็มี 46
ครับ
อันนี้แม่ครูว่าถือว่าดวงนะคะ อันเลข 85 แม่ครูก็ได้ยิน 58 85 แม่ครูก็บ่เอา ก็คือบ่มักหั้นนะ คือเฮาบ่มัก เฮาก็เลยบ่เอาจังซี้นะ
แม่น
มันก็อยู่กับดวงกับศีลชะตาวาสนาของเฮาเนาะค่ะ ปู่ก็รอ ปู่ก็บอกว่า ให้ฟังเป็นปัญหาเอา คันเอาเป็นตัวมันก็ยากอยู่ ปู่ว่าช่วงนี้ปู่เข้าพรรษาจังซี้นะ เพิ่นก็เลยให้แนวทางเฮาบ่ได้เต็มที่ ค่ะ ก็รอนะคะ รอวันที่ 16 พู้นแหล้ว แต่ว่าผู้ใดบ่รอได้ก็ต้องรอเนาะค่ะ เพราะว่ามันบาดเจ็บมาหลายทุกคนค่ะ แม่ครูให้กำลังแรงใจสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ สู้ต่อ สำหรับมื้อวันที่ 29 นะคะ 29 กันยาเร็วๆ เนี่ย ก็สิจัดงานบวงสรวง บวงสรวงให้ปู่
29 ที่สิฮอดนี่นะครับ
ค่ะแม่น บวงสรวง บวงสรวงเฮาก็สิได้เฮ็ดบายศรีเทพบายศรีพรหมนั่นล่ะ บายศรีหลักบายศรีต่อ คือปู่เพิ่นว่าเนาะ ก็เฮ็ดบวงสรวง แต่เก่าเฮามีแต่รำถวายจังซี้นะ
ครับผม
รำถวาย เฮาบ่ได้ตั้งเครื่องบวงสรวง บัดนี้ก็สิเฮ็ดบวงสรวงให้ปู่ลองเบิ่ง เพื่อว่า FC สายบุญเพิ่นก็สิมีโชคมีลาภนำ
ครับ
ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำ คันผู้ใดมีโอกาสอยากมามื้อนั้นก็ได้นะคะ ส่ำว่ามาไหว้ ไหว้ปู่ไหว้ อย่อครูก็ว่าได้นะคะ วันที่ 29 เดือนนี้เด้อค่ะ
ครับ
29 เร็วๆ นี้ แล้วก็วันที่ 30 ก็จั่งสิไปรำถวายวัดป่าบ้านมืดคือเก่า
ครับ
ค่ะ สำหรับคุณเอมมี่เพิ่นก็ว่าประสานมาทางอันนาคน้อยนะคะ มีไข่ สิมีไข่มีน้ำมันพืชเนาะค่ะแกงค่ะ
ครับผม
แม่ครูก็สิแกงปลาร้าไปนำค่ะค่ะหาลางเทื่อเบิ่งสถานการณ์วันที่29หาเทื่อแม่ครูมีงบ แม่ครูก็สินิมนต์พระนั่นล่ะ
อ๋อครับ
เนาะนิมนต์พระสิที่เพิ่นบวชใหม่เพิ่นสิสึกก่อนแหม
อ๋อ
ค่ะ
สิออกพรรษาก่อนนะคะ
ครับ
ก็สิมีเพิ่นม่วนเพิ่นมาสันข้าวยามมื้อเช้านะคะ
ครับ
สันข้าวเพราะเป็นพิธีรีตองแล้วก็เฮาก็รำบวงสรวงนะครับเอากลองยาวพร้อม
ครับ
มีกลองยาวพร้อมเด้อค่ะเด้อ
วันที่29ต่างหากวันที่9ต่างหากเลยครับเด้อ
ค่ะวันที่9ธันวาต่างหากอันนี้วันที่9ธันวาคืองานไหว้ครูอันนี้คือบวงสรวงซื่อๆ
ครับผม ครับ ครับผม
บวงสรวงสิมีผลหมากรากไม้แล้วก็มีบายศรีเนาะค่ะมีบายศรีพวงมาหลอกมาไล่นี่ล่ะน้ำเจ็ดสีพวกนั้นล่ะ
ครับผม
ค่ะหลายสิ่งหลายอย่างที่เฮาเตรียมบวงสรวงแล้วเดี๋ยวเพิ่นจัดให้ ค่ะผู้ใดอยากมารวมนำก็ได้หรือว่า <coughs> ใครมีบักพร้าวมีผลไม้อยากมารวมก็ได้จังซี่นะคะเป็นพวงมาลัย ค่ะสิถวายพวงมาลัยก็ได้เพราะว่าบายศรีทั้งบายศรีก็ ว่าสิทีมงานเฮาสิเฮ็ดเอาซื้อใบตองเอาจังซี่นะซื้อเครื่องอุปกรณ์เอาเฮ็ดให้มันถือมันต้องค่ะ
อื ม
นี่ล่ะหาลางเทื่อเฮาก็สิ่งที่มองบ่เห็นเนาะปู่เพิ่นก็ชี้แนะให้หั้นนะให้เฮ็ดเปิดได้จังซี่
ค่ะแม่ครู
คือเสริมบารมีนำแน่จังซี่พากันมีแต่รำถวายแต่ว่าบ่ตั้งเครื่องบวงสรวงจังซี่นะ
ครับผม
แม่ครูก็เลยบอกบุญเนาะค่ะบอก มาว่าหาลางเทื่อ ผู้ใดสิอยากมาร่วมนำก็ได้จังซี่นะมารำถวาย
ครับมาลำถวายปู่
นำกันค่ะมันมีกลองยาวพร้อมจังซี่นะ
คือว่าบวงสรวงเปิดโชคก็ว่าได้
บวงสรวงเปิดโซ่ค่ะล่ะ
ครับผม
ค่ะอยากมา รำถวายอยากมารำ ให้ว่าอยากมารำเป็นท่ารำเจ้าของก็ได้จังซี่นะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะได้คือกันถือว่าบวงสรวงให้ปู่ เฮาก็เปิดเที่ยงเปิดหยังเอาก็ได้ซุ่มเพียงซุ่ม บ่แม่นสำหรับของยาวเนาะซุ่มของยาวก็มีของยาวก็สิมีนางรำไทเฮานั่นล่ะ
ครับผม ครับ
ค่ะก็คือเฮ็ดเอา ให้เป็นสิริมงคลว่าถ้าไป29แล้วก็30เพราะวันสิออกพรรษาแล้วเด้เดือนนี้มี30มื้อแล้วค่ะปู่เราบอกแม่ครูก็เงือคือกันเด้ให้บวงสรวง วันที่29เด้อซั่นเพิ่นเลยพากันถามวันที่29มันตรงวันใดเนาะล่ะปู่ตรงมื้อคืน
อื
ตรงวันจันทร์ละว่าซั่นล่ะบัดนี้แม่ครูก็บ่ได้เบิ่งปฏิทินเบิ่งหยังพอดีนาคน้อยเพิ่นเลยแล่นลงไปเบิ่งวันจันทร์อีหลี
ม โอ้ ครับโอ้วันที่29นี่ก็สิมีมนต์พระคุณเจ้ามา
ว่าเป็นวันจันทร์ ว่าจังซั่นล่ะ
อืมสันเขาอยู่หอพร้อม
ค่ะค่ะ ก็ ทุกคนก็เว้าก็บ่พร้อมเนาะ
ครับผม
บ่พร้อมทีมงานเฮาก็มันก็ผู้ใดก็อยากมาทีมงานก็อยากมาหลายผู้หลายคนแต่ว่า
อืม
มันขาดปัจจัย
ครับ
นะคะปัจจัยนี่ล่ะถึงสิได้ใส่ซองให้พระแล้วก็เครื่องบวงสรวงอีหยังนี่ล่ะหลายสิ่งหลายอย่างเฮาอธิษฐานเอาผู้ใดเคยอธิษฐานใดก็อธิษฐานลองเบิ่งนะคะอธิษฐานว่าสิได้ร่วมงานอยากร่วมงานนำแม่ครูอยาก
ครับ
เฮ็ดบุญนำอยากห้อยอยากเขียนไปนำจังซี่คือ คือจะเป็นเครื่องบวงสรวงก็ได้ หรือจะเป็นอิหยังก็ได้จั่งซี้นะ
แม่น ครับ
ค่ะ แล้ววันที่ 29 แล้ววันที่ 30 วันที่ 30 ก็รำถวาย อยู่วัดป่าบ้านเมิดคือเก่าเนาะค่ะ
ครับ
รำถวาย หลายสิ่งหลายอย่างที่แม่ครูเฮ็ดเนาะค่ะ บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดเด้ บ่แม่นว่าหยุด เพราะว่าเฮาก็ได้ทำบุญไปเรื่อยๆ เพราะว่ามหาเจดีย์แม่ครูก็สร้างไปเรื่อยๆ เดี๋ยวนี้ช่างเสยก็ใส่ประตูแล้วนะคะใส่ประตูข้างบนแล้ว
ครับ
เพิ่นกำลังเก็บลายลงมา มันก็หลายเติบเนาะ
อืม
ซั่วสิแล้ว แล้วก็สิมาเทพื้น เทพื้นทั้งในเทแล้ว บัดนี้สิมันติดกระเบื้องเลยเนาะ ปูกระเบื้อง
ครับผม
แล้วก็ทั้งข้างแม่ครูว่าคันมีงบแม่ครูก็สิเทซีแพ็คหมดล่ะ ให้ว่ามันย่างยากหลาย
อืม แม่นครับ
มีแต่ขี้ตม หม่องแดนนรกแดนอิหยังนี่ก็สิ
<chuckles> ครับแต่ขี้ตม
ก็รองบเนาะปู่
<coughs> ก็รองบรอโชคครับผม
<laughs> รองบ คันบ่มีโชคไผสิเฮ็ดได้เนาะ
<chuckles> ครับ
ค่ะ อันนี้ก็อาศัยบุญบารมีนำปู่นั่นล่ะ คอยแขนนำกันไปนะคะเนาะ
ครับ
ค่ะ ที่แม่ครูได้สื่อกับปู่ได้เป็นบางครั้งบางคราวก็แล้วแต่เพิ่นสิประทานเฮา เพิ่นประทานเฮาก็ได้ เพิ่นบ่ประทานเฮาก็บ่ได้ สิบังคับก็บ่ได้ของหมู่นี้เนาะ มันขึ้นอยู่กับบุญบารมีที่เฮาสะสมสร้างไปนั่นล่ะ
ครับผม
ค่ะ สำหรับแนวทางนะคะ การเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภมื้อนี้ก็บ่ทันถามปู่แม่นบ่แตงโม
ครับ
ยังค่ะ
ปู่ขั้นได้ว่าจังได <laughs> ครับ
ค่ะ บ่ทัน เพิ่นเลยบ่บอก เพิ่นเลยบ่ทันว่าหยัง
อืม
ค่ะ ก็เลยบ่ทันว่าจั่งใด ก็มีแต่อันซุม
ทะเบียนเอาทะเบียนรถเบนซ์แล้วไหมครับขึ้นเปิดไถ่เองเนาะ
แม่น
ครับผม
เมื่อคืนนี่แปลกบ่ แม่ครูก็เงือดคือกัน กระเป๋าแม่ครูนี่ใบนี่
ครับผม
กุญแจรถเบนซ์อยู่ในนี่ แม่ครูก็อยู่ทางนอกเด้ บัดนี้ท้ายรถเบนซ์เปิดเองอีกแล้วแต่ว่าล็อกข้างหน้าแล้วแหม
เปิดเองขึ้นอีกแล้ว
มันเป็นไปได้อยู่บ่ มันสิเปิดเอง ปกติท้ายรถเบนซ์แม่ครูคันบ่ไปกดอีหลีมันบ่ขึ้น
งวดนั้นมาเปิดงวดหนึ่งนะครับไปออกงวดหลังได้ 19
คันแฮ่งเกิด แฮ่งคือเปิดสูงเนาะ
<laughs> เออ
แตงโม อันนี้เปิดบ่ขึ้นหมดเด้
อืมเปิดตึกซื่อ
โอ้
แม่นเปิดขึ้น พอให้ฮู้จักว่าเปิดนะ
ครับผม
บัดทีนี้พอสมจิตลาวเห็นลาวเลยโทรมาบอกว่า <laughs> อันบอกแม่ย่าปิดท้ายอันรถเด้อว่าซั่น
อืม
เอารถอีหยัง รถเบนซ์มันขึ้นเองว่าซั่น ตอนพ่อขี่ไป ขี่เข้ามาลืมบอกว่าซั่นว่าบ่ปิดท้าย
โอ
เอาบ่ปิดจั่งใดล็อกหมดแล้ว
้
ให้ว่าแม่ครูขับตั้งแต่สองมื้อขึ้นหลัง แล้วก็ล็อกไว้ อันบัดนี้คาเฮียนไปเอากระดาษก็บ่ได้ เพราะว่ารถล็อกอยู่นะ
อืม
คันรถล็อกแล้วท้ายรถมันเปิดบ่ได้ดอก ฝากระโปรงหลัง
ค่ะ
ครับผม
แต่ว่าก็มีปู่นี่ล่ะเฮ็ดได้ ลาวว่า ลาวก็สิคุยว่าลาวเฮ็ดได้คือเก่าหั่นล่ะ ลาวก็บ่หนีไปไสดอก
<laughs>
ลาวก็วนๆเวียนๆ
ค่ะ
ครับผม
เฮ็ดให้เห็น เฮ็ดให้เห็นได้ ฮู้จักบ่ที่ลาวเที่ยวเฮ็ด สิมีรถแดงอยู่ซื่อๆ บีบแตรอีก แต๊ดๆ แล้วก็ไฟขึ้นวาบ วาบ วาบจั่งซี้ แล้วก็หยุดจั่งซี้
ครับผม
ก็บ่มีหยัง แล้วก็กุญแจก็ ก็บ่แม่นว่าย้านบ่แม่นว่าย้านปู่เด้บ่แม่นว่าย้านว่าคือปู่สิย่างมาโอ้ยย้านบ่แม่นเขาเจ้าก็ยังอยากเห็นเพิ่นนอนอยู่เนี่ย
ครับตะกี้ ตะกี้ยังเปิดเพลงเองเปิด
เออบัดนี้เปิดฮอดเพลงอยู่ในรถเดี๋ยวนี้เมียด
<laughs> เงียบแล้วครับ
เดี๋ยวนี้เมียดบ่เปิด อันแฟลชไดรฟ์แม่ครูก็เสียไปจั่งซั้นล่ะแต่ว่าก็คันเฮาบ่ติดเกียร์มันก็บ่ติดรถบัดทีนี้อั่นแม่ครูก็ล็อกรถไว้มันก็เปิดเองแต่เก่าเนาะ
ครับ ครับผม
นี่ล่ะคือสัญลักษณ์ของปู่คือสิเฮ็ดให้รู้จักว่าพ่อบ่ได้หนีไปไสแต่สิได้ยังอยู่อยู่แต่ว่าเฮาก็ไปตีเอาตัวเลขได้บาดเห็นรถอันกระปากฝากระโปรงขึ้นเฮาก็ไปซื้อ17 19จังซี้นะ
<laughs> ครับผม
บัดนี้เฮาเสียเงินเฮาไปจมให้ปู่บาด <laughs>
<laughs>
เราก็สิว่ากูบ่ได้บอกให้สูซื้อกูเล่นรถซื่อๆเราก็สิว่า
เราเรียนรถเพราะเราเนาะ
แต่ว่าเฮาเห็นมันคือปาฏิหาริย์นะเฮาเห็นแล้วคือว่า
ค่ะ
บ้านแม่นแล้วเพิ่นให้แล้วจังซี่นะ
ก็ลอง
ครับ
อยู่ซื่อก็ไฟขึ้นว่าว่ามื้อนั้นแตงโมใครต้องเพิ่นจับกล้องทันเนาะ
เสี่ยง ค่ะ
ไฟขึ้นแม่นบ่อัน
อืม
แม่น
ไฟตารถขึ้น อันรถเบนซ์น่ะ
แม่นค่ะ
ครับ
มันขึ้นเอง
วันที่29นี่มีตักบาตรหรือว่ามุ่นพระมาด้วย
ค่ะมีตักบาตรอยู่ค่ะ
อ๋อตักบาตรอ๋อครับ
มีตักบาตรก็สิมีมนต์พระเฮาพระที่เฮา
ครับ
บวชใหม่นั่นล่ะ3 องค์แล้วมี
อ๋ออาสันแต่สันยิ้มที่ซอยนะครับก็กับเขาวครับเนื้อหมู 5 โลครับผม
เออ เออ เออสาธุเนาะค่ะ
ครับผม
อัน
<clears throat>
เฮาก็มาเฮ็ดให้พระคุณเจ้าแล้วก็ให้ทีมงานนำเนาะเทิงนางรำเทิงกลองยาว
ครับผม ครับผม
ค่ะหาเที่ยนางรำนางร้องหันแม่ครูมีโศกมาแม่ครูก็สิใส่ซองให้อยู่ดอกนางรำก็ได้มีแต่รำฟรี
ครับ
<laughs> ที่ตวนเพิ่นเนาะค่ะนางรำก็เทิงเฮ็ดบายศรี
<laughs> ครับ
ค่ะ
ก็เจ้าภาพเพิ่นก็คือว่าล่ะค่ะคันเพิ่นโศกมันบ่ยากค่ะเจ้าภาพเพิ่นก็สิบอกว่าเออแม่ครูให้นางรำอันนั้นนี้เด้อ
ครับ
คือแม่อีหยังเนาะเราเที่ยวนั่นประจำให้
คือพ่อบุญมากให้อยู่ประจำนะครับพ่อบุญมาก
เออ พ่อบุญมากเราบ่มีเสือเรามีโอ้บ่ยากอันนี้ยังก็พ่อ
เออครับ ครับ คันเรามีโชคมีหยังเราบ่ยาก
บุญมากฟ้าหำพวกแม่ประไพก็หลายผู้หลายคนค่ะ
ครับ
คุณอ่อนนิชาจังซี่ขอบคุณหลายๆเด้อคุณอ่อนนิชาค่ะเพิ่นฝากนมมาหากล่อง
ครับผม โอ้ครับผม
เนาะค่ะหากระป๋องหากระปุก
ครับ
ค่ะหลายอย่างเทิงน้ำยาปรับผ้านุ่มซักชุดให้ปู่ค่ะเพิ่นฝากมาตลอดค่ะของคุณอ่อนนิชาเพิ่นก็ยังอยากมาเนาะ
ครับ เออครับผม
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อแม่เด้อคือฮอดคือเก่า สำหรับแนวทางของแม่ครูบัดนี้ จักสิว่าฝันจังไดเนาะ
ครับผม
แต่ว่าก็ฝันเห็นผู้หญิงคือเก่าแม่ยิ้ม
อ๋อ
ฝันเห็นผู้หญิงหญิงตั้งแต่ตองวดพุ่นล่ะ
ค่ะ
ครับ
ฝันเห็นผู้หญิงมื้อเลขงวดนี้สิมาสีหยังว่า
<laughs>
บ่แน่เด้อค่ะเด้อ แก้เคล็ด
บางหนึ่งไปคู่กับแฟนแม่นดิฝันเห็นมายิ่งเนาะซีก็มาอีหลีเนาะเฮียงกัน
สิเป็นสี
ค่ะ
แม่ครูซื้อ43ค่ะ
โอ้ เออ
43 44 41 40 47เก่าแหม
ครับ อืมบอก 46
บ่แต่ 46 นี่ล่ะจะเป็นอิหยังมาบังกันเนาะ
ขนาดแม่ครูมักซีบ่บัดนี้ปู่ก็เฮ็ดจานหกนี่มันก็ได้เออจานคือหกว่าซั่นว่า
เออ ป้านปู่บอกค่ะคือเดี๋ยวบอกว่าซีมาดามมาเนาะ
เออ ครับ
แล้วสิเฮ็ดจังได๋ให้ซุมนี้รู้จักแล้วว่าซีอย่าไปเขียนสอเสียเด้อเขียนเลขซีนะออกหน้าซีออกหน้าระวังซิเนาะ เฮาผัดบ่เอะใจซีหยังเฮาก็ว่าจังได๋บ่แม่น40กับ41เนาะเฮาก็กันไว้42 43 44ที่แม่ครูบ่ซื้อแต่45กับ46
ครับผม
เป็นตาเงินบ่ นี่ล่ะ FC ก็บ่ต้องเสียใจนะคะแม่ครูพาเฮ็ดไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ
ค่ะมหาเจดีย์ขั้นเป็นไปได้แม่ครูก็ คิดว่าอยากฉลองปี 69ค่ะปีพ.ศ.
ครับ
69นี่แหละ ก็จักหน่อยก็ออกพรรษาเนาะออกพรรษาปีใหม่ก็เหลือหลายเดือนอยู่ดอกคันปู่ให้โชคให้มันก็เร็วๆนี่แหละก็สิเสร็จเนาะค่ะ
ครับผม
สิได้ใส่ซอฟ้าซออีหยังเพิ่นนั่นล่ะ
ครับ
เจ็ดชั้นพุ่น ค่ะหลายอย่างแล้วก็องค์ประกอบเพิ่งเฮ็ดกำแพงแก้วเนาะกำแพงแก้วกำแพงหยัง
ครับ
เฮ็ด4จุด4มุมหลายอย่างให้ว่ามันเฮาบ่ได้จ่ายแต่ตั้งแต่ตัวที่สร้างขึ้นมาเด้
แม่นครับ
แล้ววันนี้มันก็สิมีงบอีกต่างหากที่แม่ครูเหมากันกับเพิ่น
ครับ
แล้วงบตัวนี้อีกจังซี่นะ4 4 5แสนจังซี่
ครับผม
แล้วออกอ้อมทั้งข้างแล้วก็สิมีหม้องเคทั้ง
ของตกแต่งครับผม
ค่ะตกแต่งหลายค่ะ
ครับผม
แต่ว่าน้อยแต่ว่ากะทัดรัดแต่ว่าก็ ดูดีดูงามนะคะ
โอ้บ่น้อยครับบ่น้อย
ลูกของแม่นบ่ <laughs> บ่น้อยจังเม็ดเตี้ย
<laughs> ครับบ่น้อย
มันก็บ่ซ้ำหน่อยแล้วเนาะ
ครับ
เกดีย์
ครับ
ค่ะเพิ่นก็สิมี ของดีไปไว้หั่นล่ะปู่แล้วก็มีประตูปิดนี่ล่ะประตูกระจกค่ะตู้มันนั่นโอ้ดีอยู่เฮ็ดดีอยู่อย่างสวยงามมื้อฉลองก็สิหามื้อสันวันดีเนาะค่ะคันงบเฮาถึงเพราะว่ามันสิได้จัดจักแม่ครูว่าสิจัดจัก3มื้อ3คืนจังซี่นะ
ครับผม ครับผม
ค่ะจัด3มื้อ3คืนขอให้มีงบขอให้ปู่ประทานโชคลาภให้เนาะ
ครับผม
ค่ะก็ได้แต่คำว่าอธิษฐานเอามื้อนี้เอาเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด
ครั้บ
อค่ะขอให้ FC สุผู้สุคนสุขภาพแข็งแรง เงินไหลนองทองไหลมาเด้อค่ะกิจการงานขอให้เจริญก้าวหน้าสุผู้สุคนสาธุค่ะ
สาธุสาธุครับ
ค่ะ